เงินมากจ๋าคนสวยของแม่ อยู่กับพี่ตุ๊กตานะลูกนะเอาพี่ตุ๊กตากระเป๋าอย่างดีมาให้เลยใส่อ๋อ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลสัตว์เลี้ยงกาเจอร์
สวัสดีค่ะพี่ FC ช่อง WhiteChocoCats นะคะ ตอนนี้น้องเงินมากนะคะ กับพี่ตุ๊กตา รับไปเลี้ยงแล้วนะคะ เงินมากได้บ้านแล้วลูก เงินมาก อยู่กับพี่ตุ๊กตาอย่าดื้อนะคะ รู้ภาษาอยู่ เงินมากจ๋าคนสวยของแม่ อยู่กับพี่ตุ๊กตานะลูกนะเอาพี่ตุ๊กตากระเป๋าอย่างดีมาให้เลยใส่อ๋อ พี่ตุ๊กตาอยู่บ้านมีแมวกี่ตัวคะ
มีตัวเดียวค่ะ <laughs> กำลังหาเพิ่มอยู่
อ๋อไปเลี้ยงด้วยกันน้องเงินมาก
ทำไมไม่เอาคู่อ่ะ
มีอยู่แล้วไง
มีอยู่แล้วด้วย
อ๋อจะ เป็นเมนูหาใจเนาะ
วันนี้มายพาน้องเงินมีนะคะ คนนี้เงินมี ลักษณะหาง จะเป็นลายๆตัวสีขาว แล้ว หัวก็จะหัวเป็นแบบนี้ไหนดูซิลูก <laughs> เงินมี แม่พามาให้คุณหมอนะลูก วันนี้มีคนรับเลี้ยงแล้ว คุณหมอหาบ้านให้ได้แล้วนี่ มาถึงคุณหมอแล้วนะคะ นี่แม่กอดหน่อย นี่มาส่งพามาส่งคุณหมอแล้วนะลูกนะ คุณหมอหาบ้านให้หนูได้แล้ว โอ้ ไปอยู่กับคนใจดีนะลูก ไปอยู่กับคนใจดีนะ